สวัสดีครับ อยู่กับช่อง ไอ ที บ้านๆครับ วันนี้เราก็มาถึง อี พี ที่สามกันแล้วนะครับ อี พี ที่สามนะครับ ก็จะมาทำความเข้าใจกับไอคอนหน้าจอนะครับนี่นะ ไอคอนหน้าจอนี่นะครับ การออกคำสั่งการเรียกใช้นะครับ การเรียกใช้ก็จะไม่แตกต่างกับ อี พี สอง เท่าไหร่นะครับ การเรียกใช้เนี่ยไอคอนหน้าจอนี่นะครับ ไอคอนที่มีหน้าจอต้องใช้ดับเบิลคลิกเท่านั้นนะครับนี่นะ My Computer เราก็ต้องดับเบิลคลิกนะฮะพอดับเบิลคลิกเขาก็ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ไอคอนหน้าจอนี่จะใช้ดับเบิลคลิกหมดนะครับดับเบิลคลิกก็คืออ่าคลิกซ้ายสองครั้งนะครับ คลิกซ้ายสองครั้งเนี่ยไวๆหน่อยนะครับปึ๊บปึ๊บนะฮะคลิกคลิกนะครับไวๆเลยนะฮะ <laughs> นะคลิกสองครั้งนะครับนะฮะเนี่ยฮะยกตัวอย่างอย่าง Google Chrome นะครับ เราจะเข้าอินเทอร์เน็ตนะก็ดับเบิลคลิกเลยปึ๊บปึ๊บเนี่ยฮะไวๆนะฮะเขาก็จะขึ้นมาเห็นไหมฮะ เขาก็จะขึ้นมานะครับนี่นะ Google Chrome นะนะครับ การย่อการขยายก็เหมือนเดิมนะครับนี่นะถ้าจะขยายให้เต็มจอก็คลิกปุ่มตัวกลางนี่นะฮะขยายให้ใหญ่สุดนะครับนี่นะสี่เหลี่ยมนี่นะขยายให้เต็มจอนะครับ หรือจะย่อลงมาเนี่ยฮะหรือดับเบิลคลิกที่ขอบบนนี่ก็ได้ครับเนี่ยดับเบิลนะดับเบิลตรงนี้ก็ได้นะครับเนี่ยปึ๊บปึ๊บนี่นะครับนี่เลยนะฮะ ก็ สำหรับท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ท่านใดนะครับที่เข้ามาชมนะหรือท่านผู้ชมที่ผ่านเข้ามานะครับ ถูกใจหรือชอบใจก็เหมือนเดิมนะครับอย่าลืมนะฮะกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนนะครับผมจะสอนเป็น อี พี เลยนะ สอนจนใช้งานคอมพิวเตอร์พื้นฐานเป็นเลยนะครับเล่นเป็นเลยนะนะครับ คลิปนี้ก็มาถึง อี พี สาม นะครับการใช้งานไอคอนหน้าจอเดสก์ท็อปแล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีการย้ายไฟล์อะไรต่ออะไรด้วยนะครับนี่นะดับเบิลคลิกนะตัวนี้นะ ดับเบิลคลิกก็จะเต็มจอนะครับถ้าเราดับเบิลคลิกตัวนี้อีกทีนึงก็เขาก็จะย่อลงมา หรือจะใช้คำสั่งตรงนี้ก็ได้นะครับนี่นะคำสั่งตรงนี้ก็เต็มจอเหมือนกัน แล้วก็เราก็ไปคลิกที่เดิมก็ย่อลงมานะครับ ตรงนี้ก็จะย่อลงมาที่ taskbar นะครับด้านล่างนี่นะเวลาเราจะเรียกใช้เราก็คลิกซ้ายนะครับส่วนที่อยู่ตรงขอบด้านล่างเนี่ยนะครับที่เราย่อลงมาตรงนี้นี่ครั้งเดียวนะครับคลิกครั้งเดียวนะคลิกครั้งเดียวเขาจะขึ้นมาเฉพาะไอคอนที่อยู่หน้าจอเดสก์ท็อปเท่านั้นที่จะใช้ดับเบิลคลิกเท่านั้นเองนะครับ ปิดนะครับปิดก็กากบาทนี่เลยง่ายๆนี่เลยนะครับนี่นะปึ้งเข้าไปนะครับ คลิป ที่สอนนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็คลิปถัดไปนี้จะเป็นคลิปสำหรับสอนมือใหม่นะครับมือใหม่นะ ที่ไม่เคยใช้คอมพิวเตอร์เลยนะครับ ที่ไม่เคยเล่นคอมพิวเตอร์เลยนะครับ อยากจะซื้อคอมพิวเตอร์แล้วก็สั่งคอมพิวเตอร์มาใช้งานนะครับสำหรับคนที่เล่นเป็นแล้วหรือใช้งานเป็นแล้วนะครับ หรือพวกระดับเทพๆแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องเข้ามาดูนะครับ คลิปนี้คือสอน basic แล้วก็เบื้องต้นนะครับ การ ใช้คอมพิวเตอร์สำหรับมือใหม่นะครับ ระดับเทพผ่านไปเลยนะครับ คลิปนี้นะ <laughs> นะครับมาทีนี้เราก็จะเข้าไปสร้างงานนะครับใน My Computer นะครับนี่นะเราก็ดับเบิลคลิกนะดับเบิลคลิกที่ My Computer นะครับอย่าลืมนะฮะคำสั่งหน้าจอเดสก์ท็อปพวกนี้คือใช้ดับเบิลคลิกหมดนะครับดับเบิลคลิกหมดนะ เดี๋ยวผมเพิ่มตัวนี้ให้อีกอย่างกันละกัน สมมุติว่า ไอคอนหน้าจอเดสก์ท็อปเราเนี่ยนะครับที่เรามีอยู่เนี่ยนะครับเราต้องการที่จะใช้เราต้องการที่จะเอาตัวอื่นออกมาด้วยเนี่ยครับเนี่ยไอคอนพวกนี้นะ ที่อยู่ตรงปุ่ม Start เนี่ยนะครับเราต้องการที่จะเอาออกไปใช้นะครับนะ เราต้องการที่จะเอาออกไปใช้ก็ง่ายๆครับนี่นะให้เราคลิกที่ปุ่ม Start นะครับนี่นะคลิกที่ปุ่ม Start แล้วก็ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเช่นอย่าง ตัวนี้ก็แล้วกันนะครับนี่นะระบายรูปนี่นะระบายสีนี่นะครับ ถ้าเราจะเอา ไอคอนตัวนี้ออกมาให้เขาโชว์เหมือนไอคอนอื่นๆนี่นะฮะที่เห็นนี่นะ ให้เขาออกมาโชว์เหมือนไอคอนอื่นๆก็ง่ายๆนะ ให้เรากดเมาส์นะครับกดเมาส์ซ้ายเนี่ยค้างไว้ครับ กดเมาส์ค้างไว้นะครับกดซ้ายค้างไว้นะครับแล้วก็ลากออกไปเลยครับกดค้างไว้นะแล้วก็ลากออกมาเลยครับแล้วก็ปล่อย แค่นี้เองเนี่ยฮะเขาก็จะออกมาอยู่ด้านนอกแล้วฮะ สำหรับไอคอนที่เราใช้งานบ่อยๆนะครับสำหรับไอคอนที่เราใช้งานบ่อยๆนะเดี๋ยวลองให้อีกหนึ่งไอคอนนะ นะครับนี่นะ กดที่ปุ่ม Start นะครับหรือคลิกที่ปุ่ม Start นะครับแล้วก็เลื่อนหาแอปที่เราต้องการนะครับแอปที่เราต้องการหรือไอคอนที่เราต้องการที่จะไปใช้งานบ่อยๆนะครับนี่นะ นี่นะอ่าเดี๋ยวผมยกตัวอย่างเช่นอย่างตัวนี้อีกแล้วกันนะครับกดเมาส์นะครับกดเมาส์ซ้ายค้างไว้ครับ กดเมาส์ค้างไว้นะครับกดเมาส์ซ้ายนะค้างไว้แล้วก็ลากออกมาครับเนี่ยแล้วก็ปล่อยมือนะครับแค่นี้เองเขาก็จะออกมาที่หน้าจอแล้วนะครับสำหรับ ไอคอนหรือแอปพลิเคชันที่เราจะได้ใช้งานบ่อยๆนะครับก็ออกไว้หน้าจอเดสก์ท็อปได้เลยนะครับนี่นะพอเรานำออกมาเสร็จพอเราจะเรียกใช้ก็เหมือนเดิมนะครับให้ดับเบิลคลิกเข้าไป เนี่ยฮะพอดับเบิลคลิกปุ๊บเขาก็จะเปิดขึ้นมาเนี่ยฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นแอประบายสีนะครับเนี่ยฮะนะครับแอประบายสีนะก็เอาไว้ให้ น้องๆหนูๆนะครับหรือไม่จำเป็นนะฮะว่าต้องเป็นน้องๆหนูๆหรือว่าท่านผู้ชมท่านใดก็ได้นะครับที่เข้ามานะฮะอยากจะเขียนอะไรหรือจะฝึกให้น้องๆหนูๆวาดอะไรต่ออะไรก็ได้นะครับก็ย่อก็เหมือนเดิมใช้คำสั่งเดียวกันครับนี่นะใช้คำสั่งเดียวกันนะย่อลงมาเนี่ยครับนะพับให้มันเล็กลงมาหน่อยนะครับนี่นะย่อลงมานะครับขยายใหญ่นะครับก็ใช้คำสั่งเดียวกันนะครับปิดออกไปก็นี่เลยปิดออกไปเขาก็จะถามแล้วว่าที่เราวาดเมื่อสักครู่เนี้ย เราจะเซฟไหมหรือไม่เซฟนะครับเราก็ไม่เซฟก็ไม่บันทึกนะครับนี่นะกดที่ไม่บันทึกนะปึ้งเขาก็จะปิดออกไปเลยนะครับนี่นะ มาทีนี้เราก็เข้าไป งานใน My Computer ของเรานะครับหรือ This พี ซี นะครับนี่นะดับเบิลคลิกเข้าไปปึ้งนะครับ แล้วก็ขยายเต็มจอเลยจะได้ทำงานง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะครับผมจะยกตัวอย่างเช่นเนี่ยพอคำคำสั่งนะครับคำสั่งอย่าลืมนะ พอเราดับเบิลคลิกเข้ามาเนี่ยไอคอนพวกนี้ต้องใช้ double หมดนะครับต้องใช้ดับเบิลคลิกหมดนะถ้าคลิกครั้งเดียวนี้ไม่เข้านะครับ ต้องใช้ดับเบิลคลิกนะนี่นะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเช่นอ่าอย่างนี้ก็แล้วกันนี่นะฮะ การปรับนะครับนี่นะการปรับนะการปรับตัวอย่างเนี่ยครับเนี่ยไอคอนที่เราเห็นนี่นะครับการปรับนะให้เราคลิกขวานะครับคลิกขวาที่ว่างๆนะครับคลิกขวาตรงไหนก็ได้ที่ว่างๆนะครับอย่าไปคลิกในตัวเขานะไปคลิกในวิดีโอนี่ไม่ได้นะครับคลิกในวิดีโอนี่คือจะเป็นคำสั่ง คัดลอกย้ายหรือลบหรือทิ้งหรือจะสร้างงานหรือจะทำงานอย่างอื่นนะครับ ให้เราคลิกที่ว่างๆนี่นะครับนะเดี๋ยวตรงเนี้ยจะเปลี่ยนไปตามที่เราต้องการเลยเราต้องการให้เขาเล็กหรือใหญ่นะครับนี่นะคลิกที่พื้นที่ว่างนะครับ พอคลิกพื้นที่ว่างเสร็จก็เนี่ยฮะให้ดูด้านบนนี่นะครับนี่นะมุมมองนี่นะ มุมมองถ้าเรา อ่ามีงานตรงเนี้ยเยอะแล้วเราใช้ไอคอนใหญ่เนี่ยบางครั้งบางทีมันก็หายากเราก็จะปรับให้เขาเล็กลงก็นี่เลยนะครับคลิกขวานะ คลิกที่เมาส์นะครับคลิกที่เมาส์นะคลิกขวานะตรงนี้ใช้คำสั่งคลิกขวานะครับนี่นะแล้วก็เลื่อนลงมาที่รายการนะครับนี่นะที่รายการปึ้งเข้าไปนะครับ ที่รายการแล้วเราก็คลิกซ้ายนะครับพอถึงที่รายการแล้วเราก็คลิกซ้ายนะเห็นไหมเขาจะเล็กลง เห็นไหมครับนี่นะเล็กลงนะอ่าเดี๋ยวผมทำให้ดูอย่างนะอ่าคลิกขวานะครับคลิกเมาส์ขวาแล้วก็มาที่มุมมอง แล้วก็มาไอคอนขนาดกลางมาปึ้งเข้าไปเห็นไหมเขาก็จะเล็กลงกว่าเมื่อกี้หน่อยตรงนี้เนี่ยก็แล้วแต่ท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ท่านใดนะครับ อยากจะได้ขนาดประมาณไหนก็เลือก ดูเอานะครับเลือกตามความเหมาะสมของเราเลยนี่นะครับที่มุมมองนี่นะมุมมองแล้วก็มาเลือกได้หมดเลยนะฮะเลือกตรงนี้นะแล้วแต่ความต้องการของเราเลยเราต้องการให้เป็น ตัวอย่างที่เราเห็นเนี่ยขนาดไหนนะครับนี่นะเขาก็จะบอกเราหมดเลยตรงนี้มุมมองนะ อ่าหรือจะเป็นไฟล์รายละเอียด ตรงนี้เขาก็จะบอกว่าไฟล์ตรงนี้ขนาดไฟล์เท่าไหร่กี่เมกกี่เคอะไรพวกนี้นะครับนี่นะเขาก็บอกหมดแล้วแต่เราต้องการเลยนะครับ แล้วแต่เราจะคัดสรรเอาว่าเราต้องการให้เขาแสดงผลให้เราเห็นเนี่ยประมาณไหนแค่นั้นเองนะครับ ส่วนใหญ่ก็งานไม่เยอะผมก็จะโชว์ประมาณนี้ อันนี้แล้วแต่นะครับ แล้วแต่เราจะตั้งเองนะ แล้วแต่เราจะตั้งเองนะครับนี่นะ ก็เอาอย่างนี้ดีกว่าเผื่อท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ท่านใดนะครับ เข้ามาชมเนี่ยเข้ามารับชมนะ ต้องการนะครับ ต้องการให้ผมเนี่ยแนะนำวิธีการใช้งานแบบไหนก็คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ใต้คลิปวิดีโอนะ บอกว่าสอนแบบนี้หน่อยครับ แนะนำแบบนี้หน่อยทำยังไงก็คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนี้นะนะครับ เดี๋ยวผมยินดีจะทำให้นะครับ จะบอกให้แล้วก็จะแนะนำให้นะครับว่าทำยังไงนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ก็คลิปนี้ไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับ คลิปนี้ไม่น่าจะมีอะไรมากนะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะนะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีการนะครับนี่นะ ย่อให้เล็กให้ใหญ่นะครับนี่นะนะครับ ให้เล็กให้ใหญ่นะ คลิปนี้นะครับนี่นะ ให้ใหญ่แล้วก็ย่อลงมา การออกคำสั่งนะครับ แรกๆก็จะเป็นการออกคำสั่งนะครับ แรกๆจะเป็นการออกคำสั่งแล้วก็การใช้เมาส์นะครับ การใช้เมาส์คลิกขวา นี่นะ ตรงนี้คลิกขวานะครับ การใช้เมาส์นะ ถ้าคลิกขวาปุ๊บเขาจะขึ้นแบบนี้นะครับ นี่นะ คลิกซ้ายนี่จะเป็นอ่า double click นะครับ double click นะ คลิกซ้ายนี่ double click เห็นไหมฮะ double click การออกคำสั่งคลิกขวาก็ง่ายๆครับเนี่ยสมมุติว่าสองไฟล์นี้เราไม่ใช้นะสองแอปนี้เราไม่ใช้เราก็คลิกขวานะฮะ คลิกขวาที่เขานะครับ คลิกขวาแล้วก็ลบทิ้งเนี่ยฮะ แล้วก็คลิกขวาแล้วก็ลบทิ้งนะครับนี่นะ ส่วนเราจะจัดย้ายไอคอนหน้าจอเดสก์ท็อปเนี่ยเราก็ลากได้เลยนะครับเนี่ยเราจะเอาเข้าไปไว้ตรงไหนก็เราก็จับไปแล้วก็ปล่อย จับไปแล้วก็ปล่อย จับไปแล้วก็ปล่อยนะ ไว้ตรงไหนยังไงก็แล้วแต่เราจะคัดสรรเอาเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ อย่าลืมนะฮะท่านผู้ชมหรือ เอฟ ซี ท่านใดต้องการที่จะเรียนรู้ ตรงไหนแบบไหนอะไรไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะ เดี๋ยวผมยินดีจะเป็น ตัวอย่างทำให้ดูนะครับ แนะนำให้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ